สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเยาวลักษณ์ชมทรัพย์ เป็นตัวแทนผู้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้า ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 29 พฤษภาคม 2566 ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูป ตำบลแม่ลา อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับผมที่แบบเราได้เข้ามาจากฝึกอบรมให้ในครั้งนี้
อ๋อ ก็มีความรู้มากขึ้น แล้วก็ช่วยพัฒนาฝีมือตัวเอง สร้างรายได้ต่อยอดให้มากขึ้น จากที่เคยทำวันละ10ตัวก็เพิ่มเป็น15หรือ20อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้จักแบบว่าพัฒนาฝีมือตัวเองว่าจะทำยังไงให้มันไวขึ้นดีขึ้นแบบเนี้ยค่ะ
เราสามารถตัดได้ทั้งชุด เสื้อผ้าและเป็นกระโปรงเป็นชุดแสกได้ไหมครับอะไร
ชุดแสก ได้ค่ะ
ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วเครื่องมือที่เราให้ไปครับ เรารู้สึกว่าเป็นไงบ้างครับ
ก็มีประโยชน์นะคะ เพราะว่ามันสามารถทำครบวงจรได้เลย ในเสื้อผ้าตัวเดียวกัน จากที่แซกลังดุมต้องไปอีกอย่างไปทำอีกตัวหนึ่ง เราก็ใช้ตัวนี้ ได้ครบวงจรเลยค่ะ ขอขอบคุณกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสิงห์บุรี ที่ได้จัดฝึกอบรมในครั้งนี้ เพื่อให้กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตำบลแม่ลา อำเภอบางระจันมีความรู้และทักษะในการประกอบอาชีพ สามารถสร้างงานสร้างรายได้ต่อไปในอนาคต ดิฉันจะนำความรู้ที่ได้รับตลอดการฝึกอบรม ไปพัฒนาต่อยอดให้เกิดรายได้ต่อไป ขอบคุณค่ะ